อยู่ในมุมที่ตัวเองมีความสุข ไม่จำเป็นต้องเหมือนใคร หวานเจี๊ยบจุ๊บจุ๊บยามเช้าเช้าเลยครับ กราบสวัสดีพี่ๆน้องๆชาวพระเครื่องและ FC ที่รักทุกท่านครับ EP ที่ 41 ครับ ชุดใหม่ๆ สวยๆ ยามเช้าเช้าเลยครับ มาดูรายการที่ 1 กันเลยครับ เป็นไม้กางเขนครับ พระเยซูผู้เป็นเจ้าครับ สวยสวยงามงามเลยครับ น่าจะเป็นเนื้อโลหะครับ เลี่ยมเก่าโบราณครับ กรอบเก่าแตกลายงาเลยครับ รายการที่ 2 ครับ เป็นพระกิ่งหล่อโบราณครับ เปียกทองคำครับ วัดบวรครับ เนื้อสวยๆ เก่าๆ เลยครับ เนื้อเปียกทองคำครับ พระกิ่งวัดบวรครับ รายการที่ 3 ครับ เป็นล็อกเก็ตหลวงปู่โต๊ะครับ วัดประดู่ฉิมพีครับ ด้านหลังฝังตะกรุดครับ 3 ดอกครับ เลี่ยมกรอบพร้อมบูชาเลยครับ หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีครับ กรุงเทพมหานครครับ รายการที่ 4 ครับ น่าจะเป็นเขี้ยวครับ เขี้ยวเก่าครับ ถักลวดครับ รายการที่ 5 ครับ เป็นพระสมเด็จครับ น่าจะเป็นสมเด็จ100 ปีครับ เนื้อนุ่มๆ แน่นๆ เลยครับ นวลๆ เลยครับ มีเม็ดไข่ปลาด้วยครับ ด้านข้างครับ รายการที่ 6 ครับเป็นพระขุนแผนไข่ผ่าซี่ครับ ถักลวดเก่าครับ เจ้าของน่าจะแกะลวดออกครับ ขุนแผนไข่ผ่าซี่ครับเมตตามหานิยมครับ คงกระพันชาตรีครับค้าขายร่ำรวยครับ เงินทองไหลมาเทมาครับเหมือนสายน้ำครับ รายการที่ 7ครับเป็นเหรียญ25ศตวรรษครับ เนื้อเงินหรือเปล่าครับ หลังยันครับ สวยสวยคมคมเลยครับ300 บาทก็เอื้อมถึงครับ ไม่ไกลเกินฝันครับ รายการที่ 8ครับเป็นพระ หล่อโบราณท้าวเวสสุวรรณครับ ท้าวเวสสุวรรณกันพูดผีปีศาจครับ ไม่ย่างกายมาแผ้วพานครับ เลี่ยมกรอบพร้อมบูชาเลยครับพร้อมแหนบครับ300 บาทครับ บางบางเบาเบาครับ รายการที่ 9ครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์เส้นได้ครับ เนื้อนุ่มนุ่มแน่นแน่นเลยครับ สวยงามอย่างนี้ก็300 บาทครับ สวยทุกมุมสวยทุกองศาครับ เด็ดทุกองค์ครับ รายการที่ 10ครับเป็นพระสมเด็จครับ ฝังเม็ดแร่ครับ หรือจะเป็นเหล็กไหลครับ เนื้อนุ่มๆแน่นๆเลยครับขัวโตครับ2411ครับ สมเด็จขัวโตครับ รายการที่ 11ครับเป็นเหรียญหลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระครับ เหรียญกลมหลวงพ่อเปิ่นครับ2536ครับ อำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมครับ เหรียญหลวงพ่อเปิ่นสวยๆคมๆเลยครับ บาดตาบาดใจเลยครับ รายการที่12ครับ เป็นพระผงสุพรรณครับ เนื้อดินลงรักเก่าครับ เนื้อเก่าเก่าค่ำๆเลยครับ มันๆเลยครับ พระผงสุพรรณครับ รายการที่13ครับเป็นรูปหล่อ หลวงพ่อเกษมครับ เขมโกครับสุสานไตรลักษณ์ครับ จังหวัดเชียงใหม่ครับ จังหวัดเชียงใหม่ครับ รายการที่14ครับเป็นเหรียญ อาจารย์ฟั่นครับ อุดมสมพรครับหลังยันครับ เหรียญอาจารย์ฟั่นอาจารโลครับ น่าจะเป็นสายป่าครับ วัดอุดมสมพรครับ รายการที่15ครับเป็นเหรียญหลวงพ่อกันครับ2469ครับปีพ.ศ.ครับ ที่ระลึกในการปฏิสังขรณ์อุโบสถครับหลังยันครับ เหรียญหลวงพ่อกันครับ เลี่ยมก่อพร้อมบูชาเลยครับ รายการที่16ครับเป็นรูปถ่าย หลวงปู่สุขครับยืนถือไม้เท้าครับ รูปถ่ายกระจกหุ้มทองแดงครับ รูปถ่ายขาวดำครับ สวยๆเก่าๆเลยครับ น่ามองน่าบูชาครับดูแล้วเข้มขลังครับ รายการที่17ครับเป็นพระปิดตาเนื้อผงคุกลักหลังแบบครับ หลวงพ่อแก้ววัดเครือวันครับ รายการที่ 18 ครับเป็นหลวงพ่อทวดเนื้อว่านครับ ด้านหลังโรยแร่ด้วยครับ น่าจะเป็นเพชรหน้าทั่งครับ แวววับจับตาครับ หลวงพ่อทวดเนื้อว่านกากยายักษ์ครับ เนื้อเก่าๆแห้งๆเลยครับ รายการที่ 19 ครับเป็นพระสมเด็จแหวกม่านครับ เนื้อผงน้ำมันครับ น่าจะเป็นหลวงพ่อกวยครับ วัดโคสิตารามครับ สมเด็จแหวกม่านครับ รายการที่ 20 ครับเป็นเหรียญเจริญพรล่างหลวงปู่ทิมครับ อิสริโกครับ อายุ 95 ปีครับ หลังยันครับ ที่ระลึกสร้างศาลาการประเรียนครับ วัดละหารไร่จังหวัดระยองครับ รายการที่ 21 ครับเป็นเหรียญร9ราชินีครับ น่าจะเป็นเหรียญพุทธซ้อนครับ รัฐบาลไทยครับปีพ.ศ. 2503 ครับ เหรียญ1 บาทครับ เหรียญ1 บาทร9พระราชินีครับ รายการที่ 22 ครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ เนื้อเก่าๆเลยครับ ใส่ตลับพร้อมบูชาเลยครับ300 บาทครับ ไม่รักแล้วจะเสียใจครับ300 บาทก็โน้มลงมาได้ครับ ไม่ไกลเกินฝันครับ รายการที่ 23 ครับ เป็นแหนบร9ครับ พุทธศิลป์งดงามครับ รายการที่ 24 ครับเป็นพระปุหนังครับ เนื้อชินตะกั่วออกชินเงินครับ เลี่ยมกรอบเก่าเปิดหน้าเปิดหลังครับ เนื้อเก่าๆค่ำๆเลยครับ รายการที่ 25 ครับ เป็นหลวงพ่อทวดเนื้อว่านครับ ด้านหลังโรยแร่ครับ เนื้อเก่าๆค่ำๆเลยครับ ปิดทองเก่าครับ รายการที่ 26 ครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อกวยครับ ชุตินัทโลครับ วัดโคสิตารามครับ ด้านหลังเป็นยันไตรสรณคมครับ ปี 2521 ครับ เปียกทองคำครับ รายการที่ 27 ครับ เป็นพระปิดตาเนื้อโลหะหลังยันยุ่งครับ เนื้อออกขันลงหินเลยครับ เก่าๆเลยครับ ปิดตามหาโชคมหาลาภครับ เงินทองไหลมาเทมาครับ เมตตามหาอุดครับ ค้าขายร่ำรวยครับ รายการที่ 28 ครับ เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ครับ ด้านหลังปั๊มโค้ดรูปเจดีย์ครับ สวยสวยงามงามเลยครับ เนื้อแก่งแก่งเลยครับ แก่งแก่งแน่นแน่นมันมันเลยครับ รายการที่ 29 ครับ เป็นพระปิดตาเนื้อผงคุกลักหลังแบบครับ เนื้อมันมันเก่าเก่าค่ำๆเลยครับ รายการที่ 30 ครับ เป็นเหรียญพระอาจารย์จำเนียรครับ วัดถ้ำเสือจังหวัดกระบี่ครับ น่าจะเป็นสายใต้ครับ รายการที่ 31 ครับ เป็นเหรียญพระมงคลเทพมุนีครับ วัดผาสุการาม ปี 2517 ครับ เหรียญสวยๆ คมๆเลยครับ รายการที่ 32 ครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ หล่อโบราณรูปหัวใจครับ เนื้อเก่าๆเลยครับ รายการที่ 32 ครับเป็นเหรียญหลวงพ่อหลุนครับ เหรียญห่วงเชื่อมครับหลังยันครับ รายการที่ 34 ครับเป็นพระปางลีลาครับ พระพุทธมหาลาภครับ ปางลีลาพระพุทธมหาลาภครับ เลี่ยมกรอบครับพร้อมบูชาครับ เนื้อเก่าๆเลยครับเนื้อโลหะ รายการที่ 35 ครับเป็นเหรียญจอบหล่อโบราณครับ หลวงพ่อไปครับ ที่ระลึก 2478 ครับ เนื้อโลหะเก่าๆเลยครับ รายการที่ 36 ครับเป็นรูปหล่อโบราณสมเด็จโตครับ ใต้ฐานอุดกิ่งครับ เนื้อโลหะเก่าๆค่ำๆเลยครับ รายการที่ 37 ครับเป็นพระปิดตาเนื้อผงครับ เนื้อเก่าๆแน่นๆเลยครับ รายการที่ 38 ครับ เป็นพระร่วงครับหลังรางปืนครับ น่าจะเป็นหลวงพ่อเกษมปลุกเสกครับสายเหนือครับ กรอบเก่าแตกลายงาเลยครับ เนื้อโลหะครับ พระร่วงยืนครับ รายการที่ 39 ครับเป็นพระมเหสวนครับ ด้านหลังเป็นพระนาคปกครับ เนื้อชินตะกั่วครับ น่าจะเป็นพระกุครับ รายการที่ 40 ครับเป็นพระสมเด็จไกเซอร์ครับ ลงรักปิดทองครับ เนื้อนุ่มๆแน่นๆเลยครับ รายการที่ 41 ครับ เป็นเหรียญ 25 พระพุทธศตวรรษครับ หลังยันครับ เลี่ยมกรอบพร้อมบูชาเลยครับ ดูให้ชอบดูให้โดนใจครับ สวยทุกองค์ครับ สวยมากสวยน้อยก็ 300 บาทครับ รายการที่ 42 ครับเป็นพระกิ่งครับ ต่อโค้ดครับ ใต้ฐานครับ หุ้ม เนื้อออกสีนาคเลยครับ พระกิ่งเก่าไม่ทราบที่ครับ รายการที่ 43 ครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ก้างปลาครับ เนื้อนุ่มๆแน่นๆเลยครับ รายการที่ 44 ครับเป็นเหรียญร5ครับ หลังช้างสามเสียนครับ เลี่ยมเก่าโบราณครับ 300 บาท บางบางเบาเบาครับ รายการที่ 45 ครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อสดวัดปากน้ำครับ เหรียญปราบมารครับ พร้อมสร้อยเลยครับ 300 บาทครับ เช้าหมดอดได้ของดีครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดหัวใจให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อๆไปครับ ขอบคุณครับ